ห้องเรียน KruKAN หน่วย โลกของแมลง เอ๊ะ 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 เด็กๆเห็นอะไรอยู่บนโต๊ะ KruKAN นะ เจ้าแมลงหน้าตาแปลกประหลาดหลายชนิด งั้นเรามาช่วยกันจำแนกประเภทแมลงกันดีกว่า จากกิจกรรมนี้ เด็กๆจะได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ได้แก่ การสังเกต การใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส และมือสัมผัส เพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆ เด็กๆได้รู้จักส่วนประกอบของแมลงเพิ่มมากขึ้น จากการลงมือปฏิบัติจริง เด็กๆได้ฝึกทักษะการวัด โดยการนำแมลงแต่ละชนิดมาเปรียบเทียบและวัดขนาดเพื่อดูความแตกต่าง เด็กๆได้ฝึกทักษะการจำแนก โดยการเปรียบเทียบแมลงแต่ละชนิด และนำมาแยกประเภทใส่ในจานประเภทต่างๆ เด็กๆได้ฝึกทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา ทำให้เด็กๆสามารถจำแนกและจัดตำแหน่งที่วางแมลงบนจานได้อย่างเหมาะสม เด็กๆได้ฝึกทักษะการคำนวณ โดยการนับจำนวนแมลงที่มีอยู่ และนำค่าที่ได้มาเปรียบเทียบกัน เด็กๆได้ฝึกทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูล โดยการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต การวัด การคำนวณ มานำเสนอเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ เด็กๆได้ฝึกทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล จากการสังเกตอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์เดิมของเด็กๆที่มีอยู่มาช่วย และเด็กๆยังได้ฝึกทักษะการพยากรณ์ โดยการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าอีกด้วย
เด็กๆแยกแมลงออกมาแล้วใช่ไหมคะแมลงที่เราแยกออกมาทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชนิด กี่ชนิดนะคะ สี่ชนิดเลยจริงหรือเปล่า ช่วย KruKAN นับหน่อยหนึ่ง โอ้แยกออกมาเป็นสี่ชนิดแล้วแต่ชนิดเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเลยเราถึงได้จำแนกออกมาเป็นแต่ละประเภท เดี๋ยวเรามาดูจานแรกกันจำได้ไหมเมื่อกี้หนูแยกเป็นอะไรออกมาเนี่ย อันนี้คือหนอนอะไร หนอนไหมหรือว่าอะไรนะ ดักแด้หรือหนอนไหมนั่นเองลักษณะมันเป็นยังไงคะ ตัวมันเป็นยังไง ตัวอ้วนๆอวบๆเลย สีเป็นสีอะไรเนี่ย สีน้ำตาลอ่ะชนิดที่สองนะคะ ชื่ออะไรจำได้ไหมชื่ออะไรนะจิ้งหรีดจิ้งหรีดมันมีลักษณะยังไง สีเป็นยังไง สีดำๆออกเข้มๆสีเข้มกว่าอันนี้หรือสีอ่อนกว่าหนอนดักแด้ มันเข้มกว่าหรือมันอ่อนกว่า เข้มกว่าใช่ไหมคะ มันออกสีดำๆแล้วตัวมันเป็นยังไง มันอวบๆอ้วนๆเหมือนเมื่อกี้ไหมคะ ไม่เหมือน มันออกเรียวๆกว่านะคะอ่ะชนิดที่สามอะไรเนี่ยตัวอะไรอาชีตัวอะไรเนี่ย แมงอะไรจำได้ไหม แมงอะไรนะ แมงสดิ้ง แมงสดิ้งแมงสดิ้งตัวเป็นยังไง เด็กๆว่ามันตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ ตัวเล็กๆใช่ไหม ตัวเล็กกว่าเมื่อเทียบกับ2ตัวที่แล้ว อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายชื่ออะไรคะ โอ้ชื่อหนอนเลยนะหนอนไม้ไผ่หรือเราเอาไปทอดแล้วมันเรียกว่าเป็นอะไร รสอะไร จำได้ไหมรสด่วนถูกต้องนี่ตัวลำตัวมันเป็นยังไงคะ มันอ้วนไหมหรือว่ามันผอมๆผอม ตัวยาวๆ โอ้โห ยาวกว่าเพื่อนเลยไหมคะ ยาวกว่าเพื่อนเลยไหมเด็กๆว่า ยาวกว่าทุกตัวเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อร่อยไหมคะ อร่อยอ่ะโชว์กล้องหน่อย อันไหนอร่อย หยิบโชว์กล้องหน่อย อร่อยไหม
เห็นไหมคะ ว่าการสอนและฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยง่ายนิดเดียว เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราค่ะ สำหรับวันนี้ KruKAN ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย